เอาเรื่องที่แบบ จริงจังในสังคมหน่อยอันนี้ เพราะว่าเป็นการถกกันอย่างกว้างขวาง แล้วก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ นี่เครียดมากเลยนะ
นี่มาเครียดเลยอ๋อกำลังจะทักว่าไม่ได้มาเครียดเลยอะค่ะ
เครียดสิ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ ถ้าอยู่สองคนหาข้อยุติให้ได้นะ คืนนี้ฉันก็จะได้หลับ
เอาเหรอไหนไหนว่ามาเราชอบทางเราชอบ
นอนหลับฝันดีอ่ะทุกคนดูช่วยกันดูว่ามันต้องยังไงนะคะ เรื่องนี้ เราต้องช่วยกันคิด คือมีคำถามที่แรงมาก ๆ ในสังคมนี้ เวลามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาดันมาโพสต์เนี่ยลงในกลุ่ม Facebook งานบ้านที่รัก
อืม
เนี่ยเอาไปดู โอ้โห แล้วเราแบบเถียงกันคอเป็นเอ็น ปกติกางเกงในเขารีดกันไหมครับ พอดีผมเถียงกับแฟน ผมบอกไม่ต้องรีด แต่แฟนบอกต้องรีด นี่
ฮะ
กางเกงใน ผมบอกเอ๊ะมันจะมารีดของผมทำไม
อ๋อแฟนรีดให้เหรอ
คุณแฟนหนูก็ต้องรีดสิทำไมไม่รีดล่ะ อ่ะ
ก็ดี
คนก็มาเม้น
เออว่า
เอาของคุณก่อนต้องรีดหรือไม่รีด
ไม่รีด
น่าเศร้าทำไม
เศร้า
รีดไหม
เศร้าว่าเมียเขาอุตส่าห์รีดให้น่ะ
อืม
ก็ แล้วแต่เขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บ้าน
เออก็ปล่อยเขาทำไปเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เขาปล่อยเขาทำไปเถอะเขาก็เจตนาดีหรือเปล่าในกรณีที่โพสต์เนี่ยนะ
เออ
เออแต่ที่บ้านไม่รีด
เออไปพอเราจะไม่รีดแล้วใครเอาของเราไปรีดอะเราเป็นทุกข์นะ
เออ
โอ้ยถ้ารีดหายไปเลยนะ
ฮะ
ถ้าโดนเตารีดอ่ะมันหายไปเลย
เพราะว่ามันเป็นผ้ายืดอะเหรอ
หลอมเหรอ
เพราะว่าฮะ
เปล่า
มันเป็นผ้ายืดไง
ผ้าอะไรผ้าขาวบางละมั้งแหม
ผ้ามันจะเข้าไปในเตารีดด้วยความร้อนมันหายไปเลยถ้ารีดอ่ะ
โอ้โหพี่หนุ่มใส่มาสิตั้งแต่แต่งงานอะ เออ เนี่ยคนเขาก็ถามว่า
ไม่รีด
รีดเพื่ออะไรครับขอถามความรู้ไม่ได้กวน
อืมอืม
อีกคนนึงก็บอกไม่รีดฮะปะโถก็ใส่ไว้ข้างในแล้วมันจะต้องรีดทำไมนะคะคอมเมนต์ของชาวเน็ต
เออจริงทำไมต้องเรียบใช่ไหมทำไมต้องเรียบอะ
ก็ใช่ ใครก็มาเห็นว่าคุณกางเกงในคุณไม่เรียบนะคุณไม่เรียบร้อยนะไม่เหมาะกับตำแหน่งหน้าที่ของคุณ ไม่รีดอ่ะก็ใส่ไว้ข้างในแต่รีดทำไมรีดทำไมอ่ะความยืดของผ้ามันจะเสื่อมนะ เส้นใยความยืดเนี่ยพอโดนความร้อนอีกอยู่นั่นอยู่นั่นมันก็จะคลากไง
ก็จริง
บางคนบอก ทีมเสื้อผ้าธรรมดายังไม่รีดเลยจริงของอาเสื้อยืดอาก็ไม่รีดนะแบบ
เออเออเออบางทีมัน
อืม
ต้อง
ทำให้ความร้อนมันทำให้ผ้า
ใช่ใช่
ผ้ามันเสียหายเนี่ยบางทีมันจะเขียนป้ายเลยว่า ห้ามเตารีดแบบนี้
ใช่ใช่
คนนี้เขาเขียนมีคนเข้ามาเม้นเขาเป็น top comment นะคะนอกจากยางเสื่อมไวแล้วก็คือตลกมากที่บอกรีดเพราะกลัวติดเชื้อคือคุณแฟนเขาบอกว่ากลัวติดเชื้อไง
เออ เออ
คนปกติถ้าใส่กางเกงในที่ซักแล้วไม่ได้รีดมันไม่ติดเชื้อหรอกเพราะเรามีภูมิคุ้มกันแม้กระทั่งว่าช่องคลอดเนี่ยก็ยังมี normal flora ก็เป็นเชื้อประจำถิ่นนะ คือถิ่นตรงนั้นคอยป้องกันเราจากเชื้อโรคไงเดี๋ยว เชื้อโรคแปลกปลอมเข้ามาเชื้อโรคประจำถิ่นเขาก็จะจัดการ
เข้าใจ อ่าอ่า
แบบแบคทีเรียหรือว่าราเนี่ยนะมันก็มีอยู่ทุกที่แม้กระทั่งในน้ำในอากาศถ้าคิดว่ารีดแล้วกางเกงในจะปลอดเชื้อคือผิดนอกจากที่จะฆ่าเชื้อไม่ได้แล้วเนี่ยกางเกงในยังสัมผัสเชื้อในอากาศตอนเก็บรอใส่ติดแบคทีเรียจากผิวหนังเราเวลาหยิบจับหรือสวมใส่อยู่แล้วถ้าอยากจะฆ่าเชื้อเนี่ยนะให้ซื้อไอ้เนี่ยแหละ
อ่าอ่า ค่ะ อืมจริง
autoclave ค่ะเนี่ยแล้วตอนใช้เครื่องก็ต้องเอากกน.ต้องแพ็คใส่ถุงทนความร้อนตอนเอาออกมามือจะได้ไม่สัมผัสโดนกกน.เพราะตอนที่เราเอาเข้าใจปะถ้าอยากจะ
โอ้
แล้วจะใส่ยังไงจะใส่ยังไงไม่สัมผัสนะ
ให้ปลอดเชื้อ ก็คือฆ่าเชื้อก่อนเพราะฉะนั้นอ่ะ
โอเค
ถ้าต้องการจะรีดเพื่อปลอดเชื้อมันไม่ใช่
หมายความว่า เราไม่เอามือเราสัมผัสกับกางเกงในแต่เป้ากางเกงในก็ต้องสัมผัสกับตัวเราอยู่แล้วป่ะ
ใช่ ถูกต้องแต่มือของเราน่ะจะพาเชื้ออื่นไปยังเกงในคือถ้าใครบอกว่าก็ต้องรีดนะเพราะมันจะฆ่าเชื้อ มันไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องรีดเพราะเวลายูรีดไปแล้วเนี่ยมือไปจับมันก็พาเชื้ออื่นไปติดเกงในอยู่ดี
อืม อืม อืม
มันก็ไม่ปลอดเชื้อแล้วอยู่ดีดังนั้นจะไปรีดเพื่อฆ่าเชื้อเพื่อ
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
<laughs> โธ่
โอ้โหไฟกันยิ่งนะคะก็นั่นแหละค่ะ
อ๋อกางเกงในแบบเนี้ยเหรอต้องรีดหรือเปล่าไม่รีดอย่างนี้ก็ไม่รีด
ไม่รีด
บ็อกเซอร์ก็ไม่รีด
เออแต่ มันก็เป็น
ไม่รีด
เนาะกางเกงในตัวจิ๋วที่เมื่อกี้เห็นก็ไม่รีด
ใช่
ก็รีดแล้วมันจะหายไปเลยจริงค่ะ
ผ้าขาวบางเลยเนี่ย
<laughs> มันบางมันเบา
หรือบางทีแบบว่าคนรู้สึกว่าอยากจะมีความเนียบในการแต่งกายให้สุภาพให้เกียรติสถานที่
เอารีดชุดชั้นในด้วยป่ะล่ะ
ก็รีดเกงใน นะ
อันนี้แล้วอันนี้
เปนมเนี่ยเหรอเปนมเนี่ย
เออรีดไหม
เปนมนี่ก็ไม่รีดสิ
ไม่รีดหรอกแค่จับเพราะบางทีมันยับ
โอ้โห แค่จับบางทีมันก็เปื่อยแล้วเนาะ
ฟองน้ำ มันเปลี่ยนรูปมันก็ต้องมาทำให้มันเข้ารูปเหมือนเดิม
ป่นมันป่น อ๋อเอามือ
ในบางคนในบางคนในบางคน
เนี่ยเห็นไหม
อืม
สุดท้ายเนี่ยปัญหานี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอยู่ดีนะคะ
สรุปแล้วล่ะ
สรุปแล้วไม่รีด
มาขั้นนี้แล้ว
เหรอ
ไม่รีด
<laughs> หรือจะปลอดเชื้อจนใส่
บางคนเขาไม่ได้จะรีดเพื่อปลอดเชื้อไงไอ้ปลอดเชื้อเนี่ยตัดไปเลยนะคะมันไม่ได้เพื่อปลอด
บางคนมันจะรีดเพราะให้เรียบ
เพื่อให้เรียบเพราะว่าให้เกียรติสถานที่
แต่ว่า เวลาใส่แล้วมันยังเรียบได้อยู่ไหม
ก็นั่นสิเขาบอกว่าบางทีพอรีดแล้วเนี่ยมันพับแล้วเข้ามุมพับเข้ามุมแล้วมันเรียงเข้ากว่าอันไม่รีดเพราะถ้าไม่รีดน้องจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
แต่ถ้ารีดน้องเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
กริบเรียบกริบ อ๋อจะเป็น
ถ้ารีดอะนะบุคลิกเขาจะดี
จะเป็นเส้นตรง
โห
ถ้าไม่รีดเขาจะอย่างเงี้ย
ขนาดกางเกงในยังรีดอย่างอื่นยังไงเนี่ยงงไปหมดเลย
นั่นน่ะ
หนักเลย
ใช่แต่แล้วถ้าคุณกลัวเรื่องว่ากางเกงในคุณจะเสียหาย
อืมอืมอืม
ยางยืดคุณจะไม่ยืด
อืมอืม
ก็เวลายางยืดมันเสียแล้วก็เอาหนังยางมัดได้
แต่กางเกงเรียบนะ
กางเกงในรีด
เรียบ